ทำไมลูกน้ำยุงลายไม่หมดไปสักที ยุงอาละวาดหนักในช่วงหน้าฝน แต่ไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูไหน ก็มียุง ยุง ยุง แล้วก็ยุง ที่เป็นพาหะนำโรค ซึ่งตามมาด้วยปัญหาโรคภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออก มาลาเรีย เท้าช้าง ไข้ปวดข้อ ไข้สมองอักเสบ ซึ่งโรคภัยเหล่านี้ควรจะลดลงไปบ้าง ซึ่งในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์กำจัดยุงออกมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบบทราย แบบฉีด หรือแบบน้ำยาพ่น และวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์แบบพ่นมาแนะนำกันค่ะ น้ำยาพ่นยุง เก้า เอ็ม พลัส และน้ำยาพ่นยุง เก้า เอ็ม พลัส ทู บรรจุขวดละ หนึ่ง ลิตร อ้าว แล้วสองสูตรนี้ต่างกันยังไง เก้า เอ็ม พลัส เป็นสารออกฤทธิ์เดลต้าเมทริน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เก้า เอ็ม พลัส ทู เป็นสารออกฤทธิ์เดลต้าเมทริน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองสูตรมีความเป็นพิษต่ำ มีความปลอดภัยสูงต่อคน สัตว์เลี้ยง และพืช มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงสูงกว่าสารชนิดอื่นๆ เป็นสารเคมีออกฤทธิ์กว้าง สามารถควบคุมแมลงได้ทุกชนิด ย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติ และไม่สะสมในพืชและสัตว์ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องพ่นหมอกควัน และเครื่องพ่น ยู แอล วี ติดต่อสอบถามเรื่องเคมีภัณฑ์ได้ที่ Worldchemical Enterprise สวัสดีค่ะ